Nine Entertain
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แป๋วค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ
ครับไทยรณชัยสิริขันธ์ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะเข้าสู่รายการ Nine Entertain นะครับ
เย่เย่เย่เย
เป็นยังไงบ้างฮะวัน่แรกของอาทิตย์เนาะ
ก็ขี้เกียจไง
เอาเหรอ <laughs> ตลอดก็นี่
<laughs> แทบจะไม่อยากลุกขึ้นมาเลยวันจันทร์
<laughs> อ๋อก็ทักทายคุณผู้ชมทาง Facebook Live ด้วยนะครับตลอดทั้งรายการของเราอยากพูดคุยอะไรก็จัดมาเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปอ่านกันตอนเบรกครับอืม
นะฮะ อ่ะข่าวแรกเป็นเรื่องของเด็กๆเด็กไหมเด็กเนาะ
ถูกต้องเด็กเด็กเด็กนะน้องลูกเพียกมะลิกนะต้องเรียกว่าลูกเพีย
อ่า อะไรวะ
ลูกพี่มะลิ
อ๋อค่ะ
น้องลูกเพียกนี่โอ้โหนี่ไม่ไม่ภาษาวัยรุ่นนี่ไม่รู้จักเหรอ <laughs> ใช่นะลูกของคุณแม่โบแวนด้าแล้วก็พ่อปอเนาะนี่
<laughs> ไม่ทัน น้องมะลิสามจุกนะ อ่า อ่าอ่า
ล่าสุดเดินแบบบนรันเวย์
อ่า
ไม่ต้องให้คุณแม่คอยกำกับแล้ว
อืมเดินเองเป็นแล้ว
นะฮะเดินเองได้เรียบร้อยโตแล้ว
แล้วไหนๆเราก็เจอกับคุณโบแวนด้าแล้วนะคะ
ครับ
ก็ต้องเคลียร์เรื่องเงินเงินทองทองกันหน่อยนะคะเรื่องที่เขายืมเงินดิฉันไม่ใช่เรื่องที่ดิฉันยืมเงินเขาไม่ใช่
ครับ เอาไม่เอ้ยเดี๋ยวใช่เหรอ เดี๋ยวใช่ไม่ใช่
ไม่ <laughs> ก็จะเคลียร์เรื่องมีทั้งเรื่องค่าตัวลูกค่าเทอมลูกเขาอะไรอย่างนี้
เรื่องอะไรเออ อ๋อ
ทำเอาแม่โบแวนด้าออกปากว่าลุ้นหนักมากเลยล่ะค่ะ หลังลูกสาววัยสามขวบเศษน้องมะลิพาขวัญโชว์เดี่ยวเดินแบบในงานอีเวนต์เป็นครั้งแรก แต่ระดับลูกพี่ลิก็ไม่เสียชื่อ ขอสวมวิญญาณนางแบบตัวน้อยให้พี่ๆกดชัตเตอร์แบบรัวๆเลยล่ะค่ะ งานนี้แม่โบเลยถือโอกาสเคลียร์ประเด็นที่น้องมะลิ ติดหนึ่งในสิบดาราที่มีค่าตัวออกอีเวนต์แพงที่สุดด้วยว่า กลัวคนจะเข้าใจผิดจนไม่กล้าจ้างงานเหมือนกัน แต่ยืนยันว่าค่าตัวแม่ลูกไม่แพงเกินไปแน่นอนค่ะ
อยากจะ เห็นคนเขียนอย่างเลยไปเอาโผไหนมา ไม่มีค่ะ เหมือนเดิมทุกอย่าง พออ่านแล้วเรายังพูดเล่นๆ ตายตายตายแล้วใครจะมาจ้างฉันเนี่ย <laughs> โบว่าจากความเหมาะสมแล้วก็สโคปงานที่ทำอ่ะโบว่ามันโอเค แล้วก็ไม่ได้แบบ แพงเวอร์ขนาดนั้น
นอกจากเรื่องค่าตัวแล้ว เรื่องค่าเทอมน้องมะลิก็ยังไม่วายถูกจัดอันดับกับเขาเหมือนกัน โดยติดอันดับลูกดาราที่อยู่โรงเรียนที่มีค่าเทอมแพงมาก ซึ่งแม่โบเผยถึงเรื่องนี้ว่าเป็นราคาปกติของโรงเรียนนานาชาติ ซึ่งตนโชคดีได้ผู้ใหญ่ใจดีออกทุนการศึกษาให้น้องมะลิเรียนจนจบปริญญาโทค่ะ
จริงๆมันก็ไม่ได้สูงลิ่วขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ในเรทของโรงเรียนนานาชาติที่เราก็รู้อยู่กันว่าแบบค่าเทอมก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ตัวโบตัวมาริอะโชคดีที่ทางคุณสุภชัยเจียรวนนท์นะคะ ให้การสนับสนุนแล้วก็สนับสนุนเรื่องของทุนการศึกษาของน้อง คุณสุภชัยก็จะสนับสนุนแต่เด็กไปจนจบปริญญาตรีปริญญาโทเลย
ส่วนลูกชายวัย สิบสาม ปีน้องออโต้ที่มีวันเกิดตรงกับเมื่อวานนี้ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะติดงาน แต่แม่โบก็เตรียมเคลียร์คิวพาลูกชายไปซื้อกีตาร์ให้เป็นของขวัญวันเกิดในปีนี้ด้วยค่ะ
โอ้น้องดีดีเนาะแบบมีผู้สนับสนุนเรื่องการศึกษา
จ้ะ อืมแล้วเจ๊
ไม่มีค่ะ เริ่มต้นก็โรงเรียนวัด แต่ว่าศิษย์วัดก็มักจะได้ดีนะคะศิษย์วัดจะหน้าตาดีด้วยค่ะ
โอเค
<laughs> เกี่ยวไหม
จ้ะ
อ่ะเรื่องต่อไปฟูมรัฐพีม
พิมพ์รัฐภูมินะครับนี่ก็ยังอยู่เรื่องของเงินเงินทองทองนะฮะจำได้ไหมต้นปี
เออ อ่ะฮะ อืม
นะเขาก็ถูกแจ้งเอาความกับธุรกิจของเขาอีมันนี่ที่หาว่าทำแบบไม่ได้รับอนุญาต
อ่า เออแต่เห็นว่าเขาก็ทุ่มทุนอยู่นะ
นะครับอืม
ทุ่มทุนแปดหลักเพื่อที่จะเดินหน้ากับธุรกิจนี้ต่อเลยนะเออ
แปดหลัก
นานๆหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิจะได้จับไมค์ร้องเพลงโชว์เสียงให้หายคิดถึงตามงานอีเวนต์กับเขาสักทีนะคะ ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าคิดถึงงานเพลงเหมือนกัน แต่เพราะต้นสังกัดยังอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนหลายอย่างก็เลยต้องรออีกนานกว่าจะมีงานเพลงของตัวเองค่ะ แต่ที่ไม่ต้องรอเห็นจะเป็นธุรกิจ อีมันนี่ ที่ตอนนี้กลับมาให้บริการเรียบร้อยแล้ว หลังเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาถูกธนาคารแห่งประเทศไทย แจ้งเอาผิดกรณีดำเนินธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งล่าสุดฟิล์มได้ดำเนินการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว แถมยังยอมควักทุนส่วนตัวถึง แปด หลัก เพื่อเลี้ยงธุรกิจในช่วงที่หยุดไปนานกว่า เจ็ด เดือนอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นหนักมากเพราะว่าถูกควบคุมนะครับถูกมา ตรวจสอบเนี่ยประมาณเจ็ดเดือนเราก็ทำอะไรลำบากครับแล้วก็ต้องต้องชักทุนที่มีอยู่เนี่ยออกมาเลี้ยงบริษัทเลี้ยงพนักงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างจะลำบากเยอะมากครับเยอะมาก
ประมาณหลักเท่าไหร่ได้
ก็ ถึงครับก็ไปเรื่อยๆเลยครับ
และถึงแม้จะยังไม่ทิ้งงานเบื้องหน้าแต่เจ้าตัวก็ออกปากเป็นในๆว่าเริ่มจะหลงรักงานเบื้องหลังมากขึ้นแล้ว เพราะรู้สึกได้ว่าเป็นตัวของตัวเองมากกว่านั่นเองค่ะ
อ่ะหนึ่งหนุ่มก็ผ่านไปทำไมจ๊ะทำไมจ๊ะ
โอ้ ใช่ จะจะจะบอกว่าแปดหลักนี่เยอะนะเออ
จะคาใจกับแปดหลักมากเลยอะ
เอามาตังมายืมหน่อยไม่มี
<laughs> น่าสงสาร
จ้าเจ้มาข่าวต่อไปกัน
เอาทำงานทำงานหาเงินต่อ
ครับมาไปที่นี่หนุ่มอินดี้อินทัช
จ้ะ
ล่าสุดนะฮะก็ตั้งแต่มีข่าวเช้ากับสาววาวานิชารี
อืม อืม
นะก็ดูเสียทรงเสียหลักไปเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเขาก็ออกมายอมรับในสิ่งที่กระทำผิดไปแบบแมนๆเหมือนกันนะ
ใช่ โอเค
โอ้นี่ก็ดีนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่น่าจับตามอง
อืม
นะฮะหลังจากที่มีเรื่องฉาวแล้ว
จ้ะ
เนาะเรื่องความสัมพันธ์เออมันจะเป็นยังไงต่อไป
อ่าจะยังดีกันอยู่ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าอะไรอย่างนี้นี่ไปเจอมาก็เลยถามให้คุณผู้ชมได้รู้นะครับ
หลังโดนจับได้ว่าเตรียมกันตอบกับนางเอกดาวเทียมไม่เจียมตัววาวานิชารี เรื่องรักนอกจอ จนเป็นประเด็นข่าวอยู่พักใหญ่ ซึ่งหนุ่มอินดี้อินทัชก็ยอมรับว่าข่าวนี้ส่งผลให้งานหดลงไปเหมือนกัน ยิ่งความสัมพันธ์กับคู่จิ้นในจออย่างวาวายิ่งกระทบหนัก เพราะทำให้ทั้งคู่ไม่สนิทสนมกันเหมือนก่อนแล้วล่ะค่ะ
กระแสเรากับวาวาคือความสนิทมันลดลงไปเลยไหมคะ
ครับ ก็ลดลงไปเลยครับ
ไม่เป็นเพื่อนกันแล้วหรือว่าแบบแค่ยัง
โอ้เป็นเพื่อนกันอยู่ครับพี่คือเป็นเพื่อนกันคือเราไม่ได้เราไม่ได้ตัดขาดเลย เราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเจอหน้ากันไม่ได้คือคือเป็นเพื่อนกันอยู่ครับ อย่างเช่นล่าสุดคือผมก็ต้องไปโปรโมทของคิวปิดตอนจบรวบยอดพระเอกนางเอกอะไรอย่างงี้ผมก็ต้องเจอเขาอีกใช่ครับ
อย่างมีไลน์คุยส่วนตัวเหมือนที่เคยคุยกันมานี่น้อยลงไหมหรือว่ายังคุยกัน
อ๋อน้อยลงครับก็ต้องบอกว่าน้อยลงเพราะว่าด้วย ด้วยอะไรหลายอย่างคือประเด็นประเด็นหลักก็น่าจะเป็นเรื่องของงาน เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกด้วยไปมาเกือบครึ่งเดือนก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้คุยอะไรกับเขา
เป็นข่าวเรากลัวถึงขั้นโดนแบนไหมอะ
โอ้ก็กลัวพี่กลัวกลัวอยู่เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าเราเองเราก็อธิบายครับคือเราอธิบายไปแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอ่อส่วนอะไรที่เราผิดจริงๆเราก็บอกว่าเราผิดจริงๆอะไรที่เราผิดเราก็ขอโทษ
ส่วนกับหวานใจนอกวงการหนุ่มอินดี้ยืนยันนะคะว่าได้พูดคุยจนเข้าใจกันแล้วขณะที่คุณพ่อบีกับคุณแม่ฮันนี่ก็ออกปากเตือนแค่เรื่องงานเท่านั้นค่ะ
เขากำชับเรื่องการตั้งใจทำงานคือเขาไม่ห่วงเรื่องอื่นพี่เขาห่วงเรื่องตั้งใจทำงานอย่างเดียว ใช่ใช่ เขาถามเรื่องข่าวเหมือนกันเขาถามว่าเออเป็นมาเป็นมาอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ดีก็บอกว่าเอออะไร เอาช่างมันเถอะนะบอกอย่างเงี้ยบอกช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือผมบอกว่าช่างมันเถอะช่างมันเถอะพ่อแม่เข้าใจครับพ่อแม่เข้าใจเพราะว่า เราเองเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว
หนุ่มอินดี้ยังบอกนะคะว่าผู้ใหญ่ในช่องเรียกไปสอบถามอยู่บ้างตอนที่เป็นข่าวแต่ไม่ได้ถึงขั้นตักเตือนหรือออกกฎเหล็กแต่อย่างใดค่ะ
อืม
เย่
เป็นมนุษย์ที่หล่อเนาะ
ครับอันนี้ชอบใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยไม่หรอกไม่หรอกก็ไม่ได้สนใจอะไรอะนะมีแฟนยังคะอะไรเงี้ย <laughs> ไม่เจียมไงแก่แล้วไม่เจียม
จ้ะโอเค
<laughs> ไปต่อดีกว่าเปิดซอยเมาส์มอยนะคะเรามีตัวอย่างดีๆจากช่อง
ครับ
เก้า เอ็ม คอท เอช ดี มาฝากมีทั้งสามรายการแน่
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ใครที่รอชมภาพสวยๆในสารคดีชีวิตสัตว์มหัศจรรย์ The World Wonder Animals ห้ามพลาด เย็นนี้พบกับชีวิตของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ มังกรโคโมโดที่เกาะโคโมโดประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งที่นั่นพวกมันคือเจ้าผู้ครองเกาะแห่งนี้ และมีเรื่องเล่าการดำรงชีพอันแสนมหัศจรรย์ ซึ่งไม่เพียงแค่เรื่องของสัตว์เลื้อยคลานอันน่าทึ่งชนิดนี้เท่านั้น แต่ในสารคดีเรื่องนี้ยังนำเสนอเรื่องของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกอีกหลายเผ่าพันธุ์ติดตามได้ในตอนชีวิตน่าทึ่งของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี จ้า
ดี ดี
รายการข่าวดังข้ามเวลาคืนนี้จะพาย้อนเวลาไปชมภาพข่าวของครอบครัวหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าครอบครัวที่อยู่อย่างเรียบง่ายและสมถะในสวนมะพร้าวอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนบ้านจะก่อเหตุการณ์สะเทือนขวัญคนทั้งประเทศโดยการฆ่าปาดคอลูกสาววัยสิบสองขวบเพราะเชื่อว่าจะช่วยขจัดสิ่งชั่วร้ายและดวงวิญญาณของเด็กจะไปสู่สวงสวรรค์ภายใต้การดูแลของพระอินทร์ย้อนชมภาพจากแฟ้มภาพสำนักข่าวไทยในตอนวิปลาสเชือดอำมหิต ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคืนนี้ค่ะ
ดูดิดูดิ
อดีตนางแบบอินเตอร์ยุ้ยรจนาขอเปิดใจในรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บถึงปมในอดีตที่ทิ้งลูกว่าเป็นเพราะเธอยังเด็กมีความเป็นตัวของตัวเองสูงและยังไม่พร้อมเป็นแม่คนจึงตัดสินใจหันหลังให้กับครอบครัวพร้อมทิ้งลูกไว้กับอดีตสามีเพราะเชื่อว่ามีศักยภาพในการเลี้ยงลูกได้ดีกว่าตนเมื่อเธอพร้อมจึงได้พยายามหาทางติดต่อลูกทุกช่องทางแต่ก็ไม่สำเร็จทั้งยังโดนมือดีแอบอ้างเป็นเธอไปพูดคุยกับลูกจนเกิดปัญหากับอดีตสามีจนโดนสั่งห้ามติดต่อและห้ามใกล้ลูกจนถึงทุกวันนี้เป็นเวลาเกือบ สิบสี่ ปีแล้วติดตามเรื่องราวดราม่าของยุ้ยรจนาได้ในรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บคืนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ นะจ๊ะ
สู้ๆนะ
โอ้น่าดูทุกรายการเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรามีภาพบรรยากาศงานตะลอนออนแอร์ครั้งที่ สิบสี่ ที่เราไประเบิดความมันกันที่จังหวัดปทุมธานีนะฮะ เดี๋ยวเอามาให้ชมกัน แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ
Nine Entertain.
สนับสนุนโดย ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศเข้มข้นตราสามแม่ครัว น้ำส้ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผสมเนื้อส้มตราสิริชิน จุ๊บจุ๊บ
อืมตลอดออนแอร์ครั้งล่าสุดจัดไปเมื่อวานไปนี่ไปนี่ใช่ป่ะเล่าเลยเล่าเลย
ใช่ครับ ไปถูกต้องเออนี่จะบอกให้ว่าแฟนคลับเขาก็ได้ไปกระทบไหล่นะแบบว่าคนที่เขาชือบไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินนะฮะที่สำคัญนี่มาริโอด้วยไปด้วยนะฮะเขาบอกบรรยากาศนี่สนุกมากจริงๆนะฮะซึ่งตอนนี้เราเอาบรรยากาศให้คุณผู้ชมชมแล้วครับ
อืม อ ม อืม อืม
เสียงกรี๊ดสนั่นลั่นศูนย์การค้าสเปลจังหวัดปทุมธานีเลยล่ะค่ะ เมื่อพระเอกซุปตามาริโอเมาเรอร์ได้มาสบตาแฟนๆ อย่างใกล้ชิดในกิจกรรมตลอนออนแอร์ครั้งที่ สิบสี่ ในฐานะพรีเซนเตอร์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นิชชินคัพนูเดิลหนักเครื่อง ซึ่งไม่ใช่แค่แฟนคลับจะฟินลืมที่ได้กระทบไหล่หนุ่มโอ เจ้าตัวก็ยัง happy ที่ได้อยู่ใกล้ชิดแฟนๆ แบบนี้อีกด้วยค่ะ
แฟนๆก็เวลาเจอก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ เพราะว่าเขาก็นานๆจะได้เจอกันอะไรเงี้ยเขาก็จะมายิ้มแย้มมาเล่นเกมคอยแบบ entertain คอยอยู่รอบข้างเราตลอดเรานานๆเราจะได้เจอกันเพราะว่าอย่างโอ้ไปถ่ายละครทำงานก็ไม่ค่อยได้เจอ แต่ว่าถ้าออกอีเวนต์อย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้เจอครับ
ส่วนพิธีกรรายการตกมันบันเทิงก็ไม่น้อยหน้า ดรยิ่งศักดิ์นำทีมบอยทิติพร เต็นวสินและบุ๊กโกะธนชพันธ์ที่จิกส้นสูงขึ้นเวทีมาปรุงเมนูก๋วยเตี๋ยวลงเรือ ให้แฟนรายการได้ชิม ที่ทำเอายั่วน้ำลายกันบนเวทีและยกไปเสิร์ฟกันถึงที่ค่ะ
ลูกสาวอ่ะลูกสาวแม่ยิ่งอ่ะ ไม่มีคำว่ายากเพราะว่าเราอ่ะไปเรียนรู้มาก่อนอันนี้ก่อนที่จะมาทำน่ะไปเรียนรู้มาก่อน แล้วเมื่อวานเนี่ยก่อนที่จะขึ้นเวทีจริงๆอ่ะคุณแม่บอกเดี๋ยวคุณแม่จะกระซิบให้ว่าทำยังไงจะอร่อยยังไง พอมาทำเมื่อกี้นี้โชคดีที่ชิมก่อน ถ้าไม่ได้ชิมก่อนคืออดทานนะ เพราะว่าลงไปปุ๊บหมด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 ดีใจประทับใจมาก
สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ประทับใจคือไม่คิดเลยนะว่าแฟนคลับของช่องเก้าของเราเนี่ยรักใคร่แล้วก็ชื่นชมกับผลงานของเราไปที่ไหนเขาก็ตั้งใจมาแล้วเขายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ทั้งประเทศอ่ะ
ส่วนขาประจำงานตลอนออนแอร์อย่างทีมพิธีกรและผู้ประกาศข่าวจากสำนักข่าวไทย หน่อยเพ็ญพานจากรายการทับข่าวครบประเด็น ตั๊กอรวรรณจากรายการข่าวดังข้ามเวลาก็ยิ้มหน้าบานสุดๆ ที่ได้มาเจอแฟนรายการตัวจริงเสียงจริงค่ะ
บางทีเราเราอยู่หน้าจอเราไม่รู้เลยว่าเออเป็นแฟนเขาดูเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางทีออกมาเนี่ยได้มาเจอกันแค่มาทักทายกันเนี่ยมันก็เหมือนเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำงานตรงนี้แล้วอะ
มาเจอแฟนคลับนะคะ ที่แบบว่ามาเลยเขาบอกว่าเขารอ แล้วก็อัดรูปมาให้เป็นอัลบั้มเลย <laughs> นี่
โอ้นี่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 
ความสนุกยังไม่หมดเพราะยังมีเหล่าศิลปินผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมาสร้างความสนุกผ่านเสียงเพลงทางเจ้าประจำอย่างคชานนทนันโดมจารุวัฒน์ที่ครั้งนี้ไม่พลาดมาเช็คชื่อและไม่ว่าจะมากี่ครั้งความอบอุ่นก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
ว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
นับแกะตัวที่ร้อยฉันทำได้แค่เพียงลืมตา นับแกะตัวที่พันก็ยังคิดถึงคนที่บอกลา ลืมเธอมันไม่ง่าย เลยหลับไม่ค่อยได้ ดึกแล้วต้องทำยังไง
สนุกสนานครับ แฟนๆแต่ละที่ก็จะมีความน่ารักไม่เหมือนกัน ก็มีร้องตามครับ บางคนแบบไม่รู้จักก็แบบอ้าวโหร้องเพลงเราได้ เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
มันเป็นความอบอุ่นตั้งแต่เราเรามาเจอทีมงานเลย เพราะว่าทีมงานเนี่ยเป็นเป็นทีมงานที่เราคุ้นเคยเคยเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วตั้งแต่ผมเข้าวงการมาคือพูดตรงคือเราก็มามาได้เพราะว่า Nine Entertain เป็นที่แรกทุกๆ ครั้งที่มากับเอ่อกับกับที่นี่เนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเออมันแฟนๆรายการเองของ Nine Entertain เองก็ต้อนรับเป็นอย่างดี ต้อนรับทั้งศิลปินทุกๆคนแล้วก็ต้อนรับเราด้วยก็ดีใจ
จะออกไป ไปหาเธอ สีสันที่ขาดหายไป ให้กับความรักและหัวใจของวันเวลาที่มีแต่น้ำตา
นอกจากนี้ยังได้ฟังซิงเกิลใหม่ของซินทศพรอย่าง Color วงแนบอลินที่มาในเพลงหยุดเลยอย่าร้อง
หยุดเลยอย่าร้องไห้ดีกว่าแม้ว่าเธอเสียใจฉันก็ไม่น้อยกว่าเธอสักเท่าไรฉันก็ต้องฝืนทำไม่สนใจ
รวมถึงดิวอรุณพงศ์กับเพลงมีความสุขบนความทุกข์ของตัวเอง ซึ่งเจ้าตัวออกปากว่าสนุกจนแทบไม่อยากวางไมค์เลยค่ะ
ทำยังไง แม้บางทีต้องเจ็บในใจ อย่างน้อยยังได้เดินข้างกายก็พอใจที่มีความสุขอยู่บนความทุกข์ตัวเองต่อไป
ก็วันนี้มาแบบเต็มเซต มาเป็น full band นะครับขนแบบน้องๆจากมหาวิทยาลัยมาแบบ ช่วยกันเล่น คนดูน่ารักมาก แล้วแบบแล้วแบบช่วยกันร้องช่วยกัน ปรบมือตามอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศอบอุ่นดีค่ะ มีแฟนคลับทั้งทั้งจากของเราแล้วก็จากศิลปินอื่นๆ แล้วก็มาช่วยกันร้องเพลงสนุกสนานดีซินไม่ค่อยมีโอกาสได้มาทางโซนรังสิตเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่แบบได้มาที่นี่นะมาเจอกับหลาย ๆ คน
แฟนเพลงนี้ตั้งแต่ชั้นชั้นหนึ่งสองสามสี่มองขึ้นไปมีความสุขมากแล้วก็คนช่วยกันร้องเพลง รวมถึงพวกเราเองก็ตื่นเต้นแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดีด้วยฮะโชคดีที่ได้มาเล่นครับ
รู้สึกสนุกมากครับ ครั้งแรกของพวกเราแนปอลีนในจังหวัดปทุมธานี รู้สึกแฟนเพลง เราก็รู้สึกว่ามีคนที่ปทุมธานีร้องเพลงเราได้ รู้สึกดีใจมากครับ
ส่วนแฟนรายการครอบครัวนี้ก็เผยว่ามาจับจองเก้าอี้ประจำตำแหน่งตั้งแต่เริ่มจนงานจบ ซึ่งตลอดกว่า สี่ ชั่วโมงทำเอาประทับใจสุดๆ ค่ะ
ไม่เคยได้ดูเป็นชุดอย่างนี้เลย <laughs> ชุดใหญ่ๆอย่างนี้เลยคุ้มเลย
แต่บ่ายสามประทับใจอะไรบ้างคะ
โอ้ทุกอย่างเลย <laughs> ชอบดาราทุกคนด้วย
พิธีกรทุกคนน่ารักแล้วก็ให้ความสุขวันบันเทิงได้ดี
แต่ในทีวีเนาะไม่เห็นตัวจริงโอ้ดีจังเลยอ่ะ
ใกล้ชิดไหมคะ
ชิดเลยไม่เคยได้นั่งใกล้อย่างนี้เลย ส่วนใหญ่อยู่ไกลๆ
และทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของเหล่าศิลปินและรายการ ไนน์ Entertain ที่อยากสร้างความสุขให้แฟนๆได้เก็บความฟินครั้งนี้ไว้ในความทรงจำค่ะ
เมื่อกี้เห็นมาริโอทำกับข้าวอะไรด้วยเหรอ
ใช่เขาทำเมนูนี้นิชชินหม้อไฟเกาหลีสไตล์มาริโอมาเรอร์
อ๋อเหรอ
ใช่บอกเลยว่าคนที่ไม่ได้กินนี่น่าเสียดายจริงๆนะฮะ
กิจกรรมตะลอนออนแอร์ครั้งที่ สิบสี่ ที่ยกขบวนไปสาดความสุขกันที่จังหวัดปทุมธานี บอกเลยว่าแฟนๆที่มาร่วมงานฟินลืม เพราะได้ฟังเพลงเพราะจากศิลปินทั้งโดมจารุวัฒน์คชานนทนันท์สินทศพร ดิวอรุณพงษ์และวงแนปอลีน ที่โดดขึ้นเวทีมาร้องเพลงแบบสดๆกันแล้ว ยังได้รับของที่ระลึกจากรายการ ไนน์ เอนเตอร์เทน ตกมันบันเทิงและโมเดิร์นไนน์การ์ตูนติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยค่ะแถมยังได้อิ่มท้องจากฝีมือการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนิชชินคัพนูเดิลหนักเครื่องจากพรีเซนเตอร์สุดหล่อมาริโอเมาเรอร์ที่มาบอกต่อความอร่อย สาม รสชาติใหม่ รสซุปเกาหลี Hot and Spicy รสทงคัตสึราเมน ยากิโซบะรสซอสญี่ปุ่น พร้อมเสิร์ฟให้แฟนๆได้ลิ้มรสกันแบบมือต่อมือ ซึ่งแม้จะเป็นมือใหม่แต่บอกเลยว่างานนี้สบายมากค่ะ
ก็มาทำเป็นเขาเรียกเป็นชาบูครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของนิชชินครับโดยที่เป็นสามรสชาติใหม่ที่ออกมาครับมันทำไม่ยากนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือผมว่าด้วยความที่ ผลิตภัณฑ์ก็ดีอยู่แล้วแล้วก็เรียกว่าวัตถุดิบก็ดีด้วยครับก็ผมว่ามันก็ ช่วยเกื้อหนุนอยู่แล้วแล้วโอเองก็พยายามใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆให้มัน กลมกล่อมขึ้นอะไรเงี้ยครับ
นอกจากนี้ยังมีผู้โชคดี ห้า คนที่ร่วมเล่นเกมและได้ขึ้นเวทีมาถ่ายรูปกระทบไหล่พระเอกซุปตาอย่างใกล้ชิดแถมได้นิชชินคัพนูเดิลหนักเครื่องกลับบ้านลังใหญ่แบบนี้อีกด้วยค่ะ
พี่โอเป็นกันเองมากค่ะดีใจแบบไม่คิดว่าจะได้ขึ้นไปบนเวทีกับพี่โอแล้วมอบของรางวัลนะคะ
นิชชินก็เป็นอะไรที่ชอบอยู่แล้วนะคะแล้วแต่จริงๆก็อยากได้ชิมรสใหม่แต่วันนี้ได้รสต้มยำน้ำข้นไปก็โอเคค่ะชอบเหมือนกัน
นอกจากนี้แฟนรายการผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมในรายการตกมันบันเทิง ห้า คนอย่างได้ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศเข้มข้นตราสามแม่ครัวกลับบ้านไปแบ่งให้ครอบครัวได้อิ่มท้องกันอีกด้วย
คิดว่าจะได้สักสองกระป๋องอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ขอบคุณมากนะคะ
ดีใจแล้วก็ได้มาเห็นดาราที่เราชอบด้วยมาร่วมสนุกแล้วก็ได้ของรางวัลด้วย
ทั้งฟินทั้งอิ่มท้องกันได้อีกหลายมื้อแบบนี้ใครที่พลาดก็คงต้องรอโอกาสหน้าแล้วล่ะค่ะ
เราว่ามาริโอเนี่ยความหล่อเขาอยู่ตรงที่ว่าเขาเป็นฝรั่งแต่หน้าเขามีความเป็นจีนๆไง
อ่าใช่ใช่
เอาแล้วก็อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งจีนหนักเขาไปอีกเจมส์มา
เจมส์มา
เออตาชั้นเดียวอ่ะ แบบไม่คิดจะลืมตาเดินเหรอ
โอ้ทำไมต้องร้ายเบอร์นี้ทำไมต้องร้ายกับเขาด้วยแต่ก็มีคำถามแต่มีคำถามว่าเอ้ยจะทำตาสองชั้นไหมอะไรอย่างนี้
เอออยากทำไหมอ่ะ
แต่เขาก็บอกนะว่าเฮ้ยตอนนี้เขากำลังพอดีแล้วไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นครับ
ดูเหมือนว่าความหล่อใสสไตล์ตี๋ตาเล็กจะกลายเป็นเสน่ห์ของพระเอกหนุ่มตาชั้นเดียวเจมส์มาที่ทำให้แฟนละครจดจำแล้วก็หลงรักเขาค่ะ จนเจ้าตัวไม่เคยคิดที่จะไปทำศัลยกรรมดวงตาให้โตไปกว่านี้ และก็เป็นโชคดีที่ไม่มีคนทักให้ต้องเสีย self อีกด้วยค่ะ
ไม่เสริมอะครับเสริมไม่เสริมเพราะว่า เราก็รู้สึกว่า เราก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วครับบางที คนก็บอกว่าเอ้ยวันนี้ก็ตาโตเฮ้ยวันนี้ก็ตาเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับดีครับมีสองคนอยู่ในคนเดียวกันครับบางวันก็ตาโตบางวันก็ตาเล็กครับ
และแม้จะมีงานละครให้โชว์ฝีมือต่อเนื่อง แต่หนุ่มเจมส์ก็ยังจัดสรรเวลาในการเรียนปริญญาโท เอ็ม บี เอ คณะการจัดการการท่องเที่ยวที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญมาได้เกือบ สอง ปีแล้วนะคะ ทั้งยังออกปากว่าสนุกกับการเรียนไม่น้อย แม้จะทำใจไว้แล้วว่าอาจจะไม่จบพร้อมเพื่อนร่วมรุ่นก็ตามค่ะ
เพื่อนเรียนอาทิตย์หนึ่ง สามสี่วันสองสามวัน เราเรียนทันไม่ทันเพื่อนหรอกครับแต่ว่า ถามว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นข้อเสียไหมผมว่าไม่อะเพราะว่า ความรู้ก็เกรดก็ดีขึ้น connection ก็มากขึ้น แล้วประสบการณ์ในการเรียนก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นมันมีแต่ได้กับได้ในมุมมองของผมบวกกับผมทำงานได้ด้วยครับผม
หนุ่มเจมส์บอกว่าการท่องเที่ยวถือเป็นจุดเด่น และสร้างรายได้ไม่น้อยให้กับประเทศไทย ดังนั้นหาความรู้ใส่ตัวเอาไว้ก็ไม่เสียหายอยู่แล้วค่ะ
อืมเป็นไง
จริงๆมันก็ดูเป็นเสน่ห์นะ คือทุกอย่างดูเป็นโครงฝรั่งหมดเลย
ครับ
แล้วก็มีตาจะดูเป็นจีนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันก็เป็น character เขา
ใช่ไหมเออว่าแล้วนะอุตส่าห์ไปทำตาสองชั้นมา
เออ
ฉันกลับไปทำชั้นเดียวดีกว่า
อันนี้จริง
จะได้ดูเป็นหมวยน่ารัก
มั่นใจเหรอน่ารัก
ไม่เลยของคนอื่นออกมาเป็นหมวยนี่ออกมาเป็นซิม <laughs> หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมเราจะลากันด้วยเพลง คุณและคุณเท่านั้นโดมจารุวัฒน์ค่ะ
ครับผมและสำหรับค่ำคืนนี้ฮะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อใน Nine Entertain Night Live นะครับสามทุ่มสามสิบห้าสำหรับเที่ยงนี้เราสองคนลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
If you wanna be my baby ไว้ว่า